ของผู้หญิงทำมาหากินยกครัวที่เดอะมอลล์บางกะปิมีตั้งแต่วันที่สามถึงสิบพฤศจิกายน สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะแล้วเขามีการแจกกระทงด้วยนะคะวันที่แปดมาลอยกระทงได้ค่ะกระทงใบละบาทนะคะ หนึ่งพัน ใบบ่ายสองมาเอาได้เลยถึงสี่ทุ่มนะคะจนกว่ามันจะหมดแต่ไม่แน่นะสิบนาทีก็อาจจะหมดเพราะนั้นให้รีบมาแต่เช้าๆเลยสิบโมงห้างก็เปิดแล้วนี่ค่ะ
อ่า
กระทงใบละบาทน่ารักไหมคะแล้วก็มาร่วมกันนะคะลอยกระทงนะคะขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็รอยไอ้คนที่มันจะขายแผ่นดินให้มันหมดไปจากประเทศไทยบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกป้องคุ้ม
ครอง
คุ้มครอง
ไทยหรือเปล่า
ไทย ไทยทุกเผ่า บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกป้องคุ้มครองไทยทุกเผ่า
อ่าแล้วแม่นี่ไปลอยกระทงกับใครคะวันปีนี้
ไปกับผัวสิจ๊ะเธอเพราะว่าผัวก็จะไปฉันจะแต่งชุดไทยอลังการเลยนะจ๊ะแล้วก็จะไปลอยที่คลององอ่างมันใกล้บ้านฉันหน่อยไงแล้วก็รับรองเลยค่ะปีนี้นะคะไวเล่าหนึ่งร้อยล้านจ้าสื่อมวลชนทุกท่านอย่าลืมตามนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ่า อ่าแม่ฝากถึงงานวันนี้หน่อยค่ะฝากถึง
มาให้ได้นะคะอาหารอร่อยมากผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์นี่นะคะแบบว่าเขาไปเอาร้านที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยทุกร้านมารวมอยู่ที่นี่อาหารสดอร่อยมีคุณภาพเกรดพรีเมียมถูกมากๆเลยมาแล้วมีความสุขถึงมาทุกครั้งเลยนะคะบอกเลยนะคะว่ามาทุกครั้งได้หอบกลับบ้านนะกินไปเป็นเดือนเลยแล้วอร่อยมากเมื่อกี้นะกินไปตั้งเกือบสิบอย่างแล้วนะลอดช่องนะวัดเจด
อ่า
สลิมค่ะ <laughs> พูดสลิมเดี๋ยวมีดราม่านะแล้วทับทิมกรอบอร่อยมากนะมะนาวเขาก็อร่อยป้าเดลอดช่องสิงคโปร์ก็อร่อยคือคุณมาที่นี่ทุกอย่างหมูกรอบก็อร่อยแกงก็อร่อยนะคะแล้วก็ทอดมันก็อร่อยมีอาหารทุกอย่างในประเทศไทยที่มาออกรายการผู้หญิงทำมากินและอร่อยที่สุดในประเทศไทยมารวมกันอยู่ที่นี่เดอะมอลล์บางกะปิ สามถึงสิบ พฤศจิกายน สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มจ้า
อ่าแม่วันนี้แต่งตัวจัดเต็มมากโอ้โหมีคนมามุงดูแม่เยอะมาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นกิมมิคเพราะว่าฉันเนี่ยจะต้องแบบว่าเด่นดังกว่าใครๆเพราะว่าถ้าฉันเดี๋ยวรอวันที่แปดนะดารามันก็จะมาแย่งซีนฉันใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะวันที่สี่ใช่ไหมเธอฉันก็รีบแต่งองค์ทรงเครื่องที่จะไปลอยกระทงเลยเพราะว่านี่กระทงนี่กระทงยักษ์นี่ของฉันนะคะ มาได้เลยที่เดอะมอลล์บางกะปิฉันต้องแย่งซีนดาราเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์ติ๊กต็อกเกอร์ทั้งหมดฉันต้องแบบ number one จ้า
อืมปีนี้มีใครเชิญชวนแม่ไปเป็นนางนพมาศไหมเอ่ย
ก็รออยู่ไงก็รออยู่ว่าแม่แอนจักรพงศ์
อ่า
วันที่เจ็ดนี้นางไม่ได้มาเชิญฉันนะแม่แอนไม่เชิญฉันเลยจ้าเชิญเขาบอกเขาแจกบัตรตั้งสองพันบาทใช่ไหมนั่นรอแม่แอนมาเชิญฉันอยู่ไงเผื่อว่าฉันจะได้แต่งชุดอลังเวอร์วังไปเป็นนางนพมาศในงานนางวันที่เจ็ด
อ่า
รออยู่นะจ๊ะแอนจักรพงศ์
อ่าแต่แม่เขานางเอานางงามหรือเปล่าไม่เป็นนางนพมาศ
เออ ฮะ มีคนจะมาเชิญฉันไปเป็นเป็นกรรมการฉันเรียกค่าตัวห้าหมื่นที่พัทลุงมาแบบพัทลุงกูไม่ไปต่างจังหวัดขี้เกียจไป มันเสียเวลาไงแม่ก็เลยไม่ไม่มีคนมาเชิญไปเป็นกรรมการเยอะเพราะว่าคนรู้ว่าถ้าเชิญฉันไปเป็นกรรมการนะเขาจะดังระเบิดเถิดเทิงเลยไม่ต้องไปลงโฆษณาเป็นร้อยล้านจ้างฉันคนเดียวดังไปหมดเหมือนมิสยูนิเวิร์สอะจะจำได้ไหม
อ่ะ อ่า
โอ้โหแม่ปุ้ยนี่ตอนนี้ทุกวันนี้รักฉันเนี่ยบอกรักฉันอย่างกับพี่สาวอืมไม่เหมือนอีกกระเทยแก่หรอกสาบแช่งให้กูไปตายข้างถนนจะจ้างคนมาตบกู
ไว้ใครอีกแม่
เออจะฟ้องกูอีกกระเทยแก่ อีกเวทีหนึ่งไง
อืม
บอกว่าจะจ้างคนมาตบฉันจะฟ้องฉันเออสาบแช่งให้ฉันตายข้างถนน
ไว้
บอกว่าสปอนเซอร์รายไหนมาจ้างกูขอให้เจ๊ง
อืม
แล้วก็บอกให้ลูกเพจมันมารายงาน report เพจกูให้เพจกูปลิว
อ่า
โอ้ยทำไมจิตใจมันเป็นอย่างนี้ไอ้กระเทยแก่แบ่งให้ฉันทำมาหากินบ้างก็ได้นะฉันหกสิบสี่แล้วไม่มีลูกเลี้ยงไง
อ่า
ฉันก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเนาะที่แบบลงข่าวให้ฉันนะปกติอายุหกสิบสี่นะนอนติดเตียงแล้วเธอแต่ฉันยังมีงานทำทุกวันเลยขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่เมตตาฉันเนาะขอบคุณนี่เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
เอาแม่
ขอบคุณด้วย ที่ทำให้ฉันแจ้งเกิดอ่ะ
อ่า
ฉันไม่ลืมพระคุณสื่อมวลชนไม่เหมือนที่กระเทยแก่หรอกพอดังปุ๊บแม่งสาบแช่งกูให้กูตายเล่นตัว ทั้งทั้งที่ฉันมีพระคุณทำให้มันดังนะ
อ่าใช
ส่ลึงนึงก็ไม่เคยได้จากมันนะกู ผู้หญิง ทำมาหากินยกครัวนะได้ของกลับไปกินเป็นเดือน
อืม
แก่กระเทยแก่นี่สลึงนึงก็ไม่เคยให้ฉัน
อ่าแม่ไม่กลัวเขาฟ้องเหรอคะ
ก็คุณไม่ได้เอ่ยชื่อมันน่ะ
อ่า
มันเสือกรับว่ามันเป็นกระเทยแก่ก็ช่างมันน่ะ
อ่า
จริงไหมอ่ะ
อืมจริง
เออ
อ่า อ่ะแม่พอพูดถึงเรื่องนางงามหน่อยเพราะว่าเห็นแม่เชียร์โอ้โห ไลฟ์สดเชียร์อิงฟ้า
อ้าวก็คนไทยนะนางก็ทำเต็มที่แล้ววันนี้ฉันก็ยังมาแต่งชุดไทยเลยเพราะว่าเราต้องภูมิใจในความเป็นไทยไม่เชียร์ไทยแล้วจะไปเชียร์ใครเพราะฉันรู้จักแยกแยะเพราะว่าอิงฟ้าคือคนไทยและนางก็ฉลาดอัจฉริยะนางทำเต็มที่เราก็ต้องเชียร์คนไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนางเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติภูมิทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกคนจะได้มาเที่ยวประเทศไทยทำให้เงินตราเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องไปขายแผ่นดินนะจ๊ะประยุทธ์
อ่าแม่เห็น performance อิงฟ้าบนเวทีวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคคือแบบว่านางแต่งชุดไทยชุดโขนนั่นน่ะนางทำน่ะ
อ่า
inner นางได้
อ่าไอ้มวยลิงนั่นนะแม่
ได้แบบว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สิบสิบสิบเลยเต็มสิบแม้กระทั่งที่นางแต่งชุดเอ่อเอ่อเอ่อชุดราตรีนะวันที่แบบว่าวันวันสุดท้ายอะ final นะถึงใครๆก็บอกชุดสวยไม่สวยแต่ว่านางมูเตลูไง
อ่า
วันนั้นเป็นวันสุริยคราสต้องบูชาของดำ
อ๋อ
เออ costume ของนางเขาเลยเอาของดำเผื่อว่าจะได้ที่หนึ่งไง
อืม
แต่ว่าคิดผิด เพราะว่าอิงฟ้าผิวดำใช่ไหมนางต้องใส่สีสดสด shocking pink นางถึงจะเจิดจรัสโอ้ยถ้าใส่สีอื่นป่านนี้นางได้ที่หนึ่งของโลกจ้า
แล้วสำหรับพี่หนึ่งอะคะแม่ว่าไงบ้าง
อืม ที่หนึ่งก็สวยสมมงนะคะยินดีด้วยและนางก็น่ารักแต่ว่าหลังจากที่มาประเทศไทยแล้วเราก็เห็นพวกนางงามต่างประเทศเนี่ยมารีวิวสินค้าของไทยไม่ผ่าน
อืม
เพราะว่านางลุกเล่นไม่มีนางสู้คนไทยไม่ได้มันพูดไทยได้ไงถึงแม้จะสวยแต่ว่านางรีวิวแล้วมันไม่สนุกมันไม่ผ่านไงเพราะว่าตอนนี้นะในวงการออนไลน์นะต้องอย่างฉันแจกตัวแม่คือต้องใส่จริตนางงามใส่จริตทุกอย่างทั้งไวรัลอะไรที่เราจะต้องเล่นกับมันเพื่อให้เจ้าของสินค้าเขาขายดี
อืม
จะมาโชว์สวยเหรอคะแล้วโง่ๆเหรอคะใครจะเซอเธอ
อ่า
ต้องอย่างฉันนี่แหละสวยที่สุด
อ่ะ
ฉลาดที่สุดไปตรงไหนเจ้าของงานก็ขายดีรวยทุกคน
อืมก็คือยิ่งกว่านางงามอีกแม่
แน่ค่ะ
แม่อย่าง speech อิงฟ้าหลายคนบอกว่าอุ๊ยตำหนิภาษาอังกฤษอิงฟ้าอะไรเงี้ยสำหรับแม่แม่ว่ายังไงบ้าง
คือ speak อิงฟ้าเนี่ยนางสู้ไม่ได้หรอกนางสู้บราซิลไม่ได้นางแพ้บราซิลเพราะตรงนี้เพราะบราซิลมันพูดเก่งกว่าแล้วมันก็แบบมีองค์กรของมันที่ทำเพื่อประชาชน
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าของอิงฟ้ายังไม่มีอิงฟ้าต้องทำอิงฟ้ายังขาดตรงนี้ไงอิงฟ้ามีแต่เรื่องว่าไปเมาเหล้าแล้วคบอีทอม
อ่ะ
มันเสียตรงนี้ไงอิงฟ้าต้องเริ่มลงมือทำเพื่อประชาชนอย่างเช่นน้ำท่วมมาไปช่วยเหลือประชาชนบ้างแต่ว่าให้มันเป็นนางงามจิตอาสาตรงนี้ก็จะได้คะแนนรู้จักแบบว่าการพูดของนางภาษาอังกฤษน่ะนางทำเต็มที่เราเข้าใจอย่างคำว่า make love น่ะ make love แปลว่ามีเพศสัมพันธ์ไงแต่ว่าคนไทยก็เข้าใจทั่วโลกเขาก็เข้าใจว่านางพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนะเราก็เข้าใจแต่ว่าภาษาก็ไม่สำคัญเท่า inner หรอกแต่ว่าสิ่งที่นางขาดก็คือการทำเพื่อสังคมยังไม่เกิดกับอิงฟ้า
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ได้เป็นนางงามมานางก็แบบว่าโกยเงินอย่างเดียวค่ะเข้าไปเป็นพันล้านแล้วชั่วโมงละเจ็ดแสนไงเธอ
แม่คิดไงกับความดังของอิงฟ้าคะที่ล่าสุดนี่เหมือนแบบจะมีร่วมงานกับแจ็คสันก็เซเว่นแล้วแบบโดนดราม่าอีกแม่
ก็ ไม่ต้องดราม่าที่ว่าแจ็คสันเนี่ยเขาเลือกอิงฟ้าเพราะอิงฟ้าร้องเพลงเป็นเต้นเก่ง
อ่า
ทำไมตอนก่อนนั้นเขาเลือกมิลลีเพราะว่ามิลลีมันออกไปแล้วถ้าอีกมันไม่เป็นข่าวแต่อิงฟ้ามันจะเป็นข่าวเพราะว่าหนึ่งนางมีพรสวรรค์ร้องเพลงได้เต้นเก่ง inner นางได้ตรงนี้ต้องยกให้นางเลยความฉลาดอัจฉริยะในการ entertain คนดูให้มีความสุขแต่ลูกสาวฉันแอนเนอร์เสือนะจ๊ะ
อ่า
เมื่อวานเป็นไวรัลอยู่ใน TikTok ขนาดนี้นะจ๊ะข้ามกำแพงเวิร์กพอยต์
อ่า อืม
โอ้เป็นไวรัลดังมากเลยลูกสาวฉันก็ร้องเพลงเพราะนะเธอเชียร์บ้างสิยันหล่อน
เดี๋ยวแฟนคลับตีนางงามตีกันอีกนะแม่
ตีกันอีกก็ไม่เป็นไรก็มันเป็นของไทยไงมันก็ช่วยกันทำเงินตาเข้าประเทศเราต้องภูมิใจกับมิสยูนิเวิร์สเพราะว่าตอนนี้คนไทยเป็นเจ้าของจริงไหมคะ
อ่า
เพราะนั้นมันต้องภูมิใจกับคนไทยว่าคนไทยเก่งที่สุดในโลกสามารถที่จะครอบครององค์กรที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมาเป็นของเรา
อ่าอ่าค่ะแม่สุดท้ายฝากถึงสองนางงามทั้งสองท่านของเราหน่อยมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
อืม ก็ยินดีกับอิงฟ้าเพราะว่าฉันเคยเจอเขาแล้วฉันอวยพรให้เขาที่รายการแฉนะบอกว่าให้ได้เป็นหนูต้องรวยเป็นพันล้านแล้วนางก็รวยจริงๆเห็นไหมปากฉันนะพระร่วง
อืม
ส่วนแอนนาเสือลูกสาวฉันนะจ๊ะหนูก็ทำได้ดีมากจ้ะหนูต้องไปคว้ามงสามมาให้ได้นะจ๊ะแอนนาเสือลูกสาวฉัน
อ่าโอเคค่ะแม่
อ่า ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากแม่อ่ะแม่เดี๋ยวขออินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ ปิดก่อนก็ได้เผื่อจะได้เป็น